สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ชาวต่างชาติกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้มาหน้า Google นะครับ search คำว่า kmm-th นะครับ อพอ search เข้ามาแล้วนะครับ จะเจอเว็บของเราอันแรกเลยนะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อพอกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอช่องสี่ช่องนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสองอันล่างนะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ อพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อพอลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะครับ ให้ทุกคนมาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกเป็นถูกใจ โพสต์รูป Facebook นะครับ เลื่อนลงมานะครับ บริการนะครับ ให้ทุกคนเลือกอันแรกนี้เลยนะครับ ถูกใจโพสต์รูป Facebook อันนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์โพสต์ที่ทุกคนต้องการจะเพิ่มยอด ไลค์ได้เลยนะครับ วิธีการครับให้ไปหน้าเฟซของเราครับ เลือกโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นเฟซนี้นะครับ ให้คลิกที่เวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ และอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะก่อนทุกครั้งด้วยนะครับ ให้ทุกคนเอาลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับ สูงสุด สามพัน นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสักหนึ่งร้อยนะครับ ค่าบริการจะอยู่ที่สามบาทนะครับ ถูกมากเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยครับ ระบบได้ทำการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับประวัติการสั่งซื้อครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะครับ สถานะนะครับกำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาครับ เติมเงินครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ บัตร เดบิต แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับบริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะเป็น Facebook YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ลองเลื่อนดูกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับ แนะนำเพื่อนครับ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์นี้ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ จะได้อัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อมาครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ kmm-th ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ต่อมาครับ ตัวช่วยเหลือครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ไลฟ์เราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ไลฟ์ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ไลฟ์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากตัดไปไม่นานนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ